เธอโทรมาหาฉันอะ มีธุระอะไรเหรอ
ฉันอยากจะมาขอโทษคุณค่ะคุณเคส
ขอโทษฉันเหรอ จะมาขอโทษฉันทำไม เพิ่งคิดได้เหรอ
คุณเคส แต่ว่าฉันเลิกกับคุณสันเด็ดขาดแล้วนะคะ วันนี้ฉันมาเผื่อที่จะมาเจรจาสงบศึกกันได้อะ
สงบศึก สงบศึกอะไร
ฉันอยากขอให้คุณหยุดการกระทำทุกอย่างที่จะทำลายบริษัทฉันน่ะ ฉันมีลูกน้องอีกเยอะต้องดูแลฉันไม่อยากให้ทุกคนต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันคุณเองก็เป็นเจ้านายนี่คุณเข้าใจฉันดีไม่ใช่เหรอ นะคุณเคสฉันขอร้องละ ให้ฉันไหว้ก็ได้ นะฉันขอโทษ
มึงไม่ต้องมาไหว้กู
อ้าว แล้วมึงจะให้กูทำยังไงวะ
มึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง เพราะมึงทำอะไรกูมา กูก็จะทำมึงกลับ
นี่มึงจะบ้าสงครามไปถึงไหนฮะผัวมึงกูก็คืนให้แล้วคืนให้แบบครบสามสิบสองส่วนไม่ได้มีอะไรสึกหรอที่จะเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
มึงอะซวยแล้วล่ะ ที่มาเป็นชู้กับผัวกูเนี่ย
นี่ มึงมึงมันโรคจิตไปหาหมอไป
มึงอะไปหาหมอเหอะ กูจะฟันมึงจนกว่ากูจะพอใจ
มึงแน่ใจใช่ไหมว่าจะเอาแบบเนี้ย งั้นมึงเตรียมวิตามินกับอาหารเสริมไว้เลยนะ มึงได้ใช้อย่างเยอะแน่เพราะกูจะเล่นงานมึงให้จุกเลยคอยดู